อย่างตอนเนี้ยเรามีกาเลส
อืม
มานั่งกินเงินเดือนสบายเลย ไม่รู้มันเป็นกาเลสหรือกาฝาก
อืม
ผู้บริหารสมาคมบางที
อืม
มันต้องมีต่อมอดทนให้มันใหญ่หน่อย
อืม
ถ้ามันมาแล้วมาทำฟุตบอลอย่างจริงจังนะ
อืม
ไม่ใช่มาถอนทุนนะ
อืม อืม
ฟุตบอลไทยมีหวัง
ครับ
แต่ถ้าผู้บริหารยังมาแนวนี้ เลิกฝันไปฟุตบอลโลก
ครับผม คราวนี้อยากจะถามมุมมองพี่อ๋อถึงฟุตบอลอาเซียนคัพของพี่อ๋อเนี่ยเป็นยังไงกับมุมมองของฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะฮะ
ผมว่าเป็นเกมสำหรับที่คือช่วงต้นของการมีฟุตบอลรายการเนี่ยมันคือความมุ่งหวังของ
อืม ครับ
เอ เอฟ เอฟ คืออยากจะช่วยกันพัฒนายกระดับของ
อืม
ฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียนให้ไปเทียบกับภูมิภาคอื่นๆของเอเชียนะครับแต่ว่าพอเล่นๆไปเนี่ยผมมองว่าบางทีมันไปยึดติดกับความสำเร็จ
อืม
ในเฉพาะตัวเฉพาะกลุ่มเล็กๆเนี่ยมากเกินไปจนทำให้บางทีฟุตบอลไม่ใช่เป็นฟุตบอลมันกลายเป็นเหมือนสงครามไปแล้วตอนนี้
ครับ อืม อ่า
ทั้งเรื่องของแฟนบอล
ครับ
เรื่องของตัวนักฟุตบอลคนมาทำทีมเองก็ไม่อยากแพ้ในเกมระดับนี้เขาก็เลยต้องบางทีมีนอกเกมเยอะ
อืม อืม
ซึ่งอย่างที่อุ้มมาบอก
อ่า
ว่าคราวหน้าถ้าไม่มี วี เออาร์ผมไม่เล่นแล้วนะ
ไม่เล่น อืม
ผมมองว่านี่ก็คือจะเป็นถ้า เอ เอฟ เอฟ มันยังไม่พัฒนา
ครับ
ระบบการแข่งขันหรือว่าแต่เรื่องของเทคโนโลยีที่จะมาดูแลการแข่งขันให้เทียบเทียงเนี่ยผมมองว่าฟุตบอลในรายการนี้มันจะค่อยตกต่ำลง
อืม อืม
เพราะว่าจะเห็นได้ว่าหลายๆประเทศก็ไม่ได้มีทีมที่ดีที่สุดมาเล่นเพราะว่าหนึ่งมันมาอยู่ในช่วงของที่เรายังมีลีกกันอยู่
อืม อ่า ครับ
ทุกประเทศมีลีกกันหมดแล้ว
อืม
การที่จะให้ลีกไปหยุดเดือนสองเดือนเงี้ยคงเป็นไม่ได้ไปไม่ได้ละต่อไปเนี่ย
อืม คราวนี้อยากถามพี่อ๋อว่า อ่ะ ฟุตบอลอาเซียนคัพเนี่ย เราได้แชมป์มาสองสมัยแล้ว ไอ้ครั้งต่อๆไปเนี่ย
อืม
เราจะทำยังไง เออ เราจะเอาชุด ยู ยี่สิบสาม ไปไหม หรือเราจะเอาทีมชาติไทยชุด บี หรือว่าเราเนี่ยต้องเอาชุดที่ดีที่สุด แล้วก็ต้องไปตั้งเป้าเป็นแชมป์ให้ได้ตลอดเนี่ย
มันอยู่ที่การวางแผนระยะยาวของสมาคม
อืม
ถ้าเราตอนเนี้ยบ้านเราเนี่ยมันมีสิบหก สิบเก้า
ครับ
เอ้ยสิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสามชุดใหญ่ใช่ไหมครับ
อืม
ทีมเหล่านี้คุณจะมีทัวร์นาเมนต์อะไรให้เขาถ้าสมาคมมันมีการวางแผนที่ดี
อืม
บางทีอาเซียนคัพเนี้ยมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับที่จะต้องเอาทีมที่ดีที่สุดไป
ครับ อืม
บางครั้งอ้าวชุดใหญ่มีอยู่ในกฎสต็อกห้าสิบกว่าคน
อืม
เฮ้ยชุดนี้เตรียมไว้ไปทัวร์นาเมนต์ที่ดี ทัวร์นาเมนต์รองเอาชุดนี้ไปผมก็มองว่า
อืม
นี่จะเป็นงานบริหารจัดการแล้วก็ทำให้ ตัวนักฟุตบอลเนี่ยมีโอกาสลงไปขยับขยายขยับหาประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติแล้วก็มาเป็นสต็อก
ครับ อ่า ครับ
ให้แก่ชุดใหญ่ได้
อาจจะไม่ต้องถึงยูยี่สิบสามเพราะผมผมก็คิดเหมือนกันแบบบางทีทีมชาติอะแต่ก่อนมันมีชุด
อ่า
A ชุด B เรารู้อยู่แล้วว่าใครชุด
ครับครับ
A
อ่า
อ่าใครชุด B บางทีเราอาจจะ sample เอาแบบเอาชุด B ไปลอง
ใช่ครับคือแต่บางทีพูดยากอะ
สักปีหนึ่งอะไรเงี้ย อืมพอถึงเวลาพอ
เราเราก็อยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยนะแต่
พอมันฟอร์มไม่ดีก็โดนด่ากันอีกถูกไหมพี่
คือ ผู้บริหารสมาคมบางทีอะ
อืม
มันต้องมีต่อมอดทนให้มันใหญ่หน่อย
อืม
เวลาโดนสื่อโดนแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์เงี้ยเป๋ละ
อืม
แทนที่จะเดินตามทิศทางที่ตัวเองวางไว้เนี่ย พอมันไม่ประสบความสำเร็จเฮ้ยทัวร์นาเมนต์นี้ฉันต้องเอาละ
อืม
มันก็เลยทำให้แผนงานที่วางไว้เนี่ยมันตุปะตุเป๋ไปหมดเราดูประเทศที่มันพัฒนา
ครับ อืม
ไอ้ซีเกมเนี่ย
อืม
มันคือกีฬาภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
เอเชียตะวันออกพวกจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยมันก็จะมีเกมของมัน
อืม
East Game
อ่า ครับ
ก็คล้ายๆกับซีเกม
อืม
แต่ทำไมทีม พวกที่เป็นขาประจำบอลโลก
อืม
ญี่ปุ่นเกาหลี พวกนั้นไม่เคยเป็นแชมป์อ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ให้ความสำคัญเขาความสำคัญก็คือ เอาทีมที่เป็นทีมชุด B ชุด C ของเขาเนี่ยไปหาประสบการณ์กับเกมระดับนี้
อืม
แล้วมาต่อยอดเฮ้ยมีคนนี้ดีดึงขึ้นมาเล่น
ครับ
ถ้าดีมันก็ขยับ
ครับ
เป็นชุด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 ขึ้นใหม่มันก็มี
อืม
ผลผลิตต่อเนื่องของเรา ชุดใหญ่ตุ้ม
อืม
เจ็บ
ครับ
อ้าวแล้ววิ่งวุ่นหาคนที่จะมาแทนไม่ได้
นะบางทีมันเป็นเรื่องไอ้นี่ด้วยไหมพี่แบบคนเข้ามาบริหารสมาคมเขาก็เอ้ยแชมป์อาเซียนกูก็ต้องได้เป็นเหมือนประดับบารมีไว้หน่อยอะไรเงี้ยซีเกมก็ต้องประดับบารมีไว้หน่อย
อ่า อ่าก็มีมีส่วนมี ว่าเออในสมัยที่ฉันเป็นนายก
เออ
ฉันเป็นผู้บริหารเนี่ย ฉันมีแชมป์ติดนะเออมันก็มีส่วนครับมีส่วนพวกนี้
อ่า เพราะเพราะถ้าเราไม่หวังแชมป์อาเซียนคัพไม่หวังแชมป์ซีเกมไอ้แชมป์อื่นๆมันมองยากเหมือนกันนะพี่ถูกไหม
<laughs> ใช่ใช่
เอออ่ะคราวนี้อยากถามถึงปัญหาบ้างพี่ปัญหาในอดีตของทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นการเตรียมทีมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่พี่ออกเคยทำข่าวมาแล้วก็เจอ แล้วก็มาถึงในยุคนี้ด้วยที่มันยังรู้สึกว่ามันยังมีอยู่แล้วมันยังแก้ไม่ได้สักที
ผมว่าเรื่องของการเตรียมทีมที่มันยังเป็นปัญหาคือเรื่อง โปรแกรมระยะยาวมากกว่า
อืม
ในช่วงหลังๆที่ปัญหาการเตรียมทีมชาติเยอะเนี่ย มันเป็นการทำงานระหว่างบริษัทไทยลีกกับสมาคมฟุตบอลสมาคมเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องการเตรียมทีมชาติ บริษัทไทยลีกเป็นผู้จัดการแข่งขันฟุตบอลในประเทศ
อืม
ถ้าสองกลุ่มเนี้ย ทั้งที่มันอยู่ด้วยกันแท้ๆเนี่ย
ครับ
ไม่เอาโปรแกรมทั้งสองอย่างมารวมกันให้ได้
อืม
คือสมาคมเองคนเตรียมทีมชาติคุณต้องมีแผนระยะยาวปีสองปีเลย
อืม
คุณจะไปเตะทัวร์นาเมนต์อะไรบ้างคุณจะมีแมตช์อุ่นเครื่อง
อืม
วันไหนบ้าง เพื่อที่ง่ายต่อการบริหารลีก
อืม
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยลีกกำลังเตะๆอยู่อ้าวมีทัวร์นาเมนต์นี้โผล่
ครับ
เฮ้ยขอไปหน่อยนะ
อ่า
อันนี้มันก็ไปส่งผลกระทบต่อสโมสรที่เขาจ่ายเงินเดือนนักฟุตบอลทั้งปี
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าสองหน่วยงานเนี่ยมันยังทำงานร่วมกันไม่ได้นะ
อืม
โอกาสที่จะการเตรียมทีมผมว่ามันก็จะเป็นปัญหา บางทีฟุตบอลถ้วยผมก็ยังมองว่าถ้วยเล็กสุดของบ้านเรานะไม่ต้องเอ่ยชื่อได้นะ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องจัดแล้ว
อืม
จัดเพื่อ
ก็อ่านมองในมุมนึง มันก็ทำให้โปรแกรมเนี่ยมันแน่น แล้วมันก็บางทีไปเบียดโปรแกรมทีมชาติบ้างอะไรบ้าง
นั่นแหละผมมองว่า
แต่ว่ามองในมุมของสมาคมหรือว่าในมุมของบริษัทไทยลีกเขาก็อ่ะมันก็ได้เงินเข้ามาได้ผู้สนับสนุนเข้ามา
อืม น่าแน่น่าแน่น่าแน่แต่ว่า
อืม
มันสอดคล้องกับการจะไปพัฒนาไหมล่ะ
ครับ
ถูกไหม
อืม
บางทีโปรแกรมแน่นเกินไปขยับนู่นขยับนี่ก็ลำบาก
อืม
ถ้าคิดถึงเงินอย่างเดียวไม่คิดถึงเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการจัดสรรลีกจัดสรรเวลาทีมชาติให้ลงตัวกันเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็ต้องผจญกรรมอย่างเงี้ยกันต่อ
ครับผม
สองก็คือเรื่องของงบประมาณการสนับสนุน
อืม ครับ
คือบางที ไปเอาคนมาดูแลสิทธิประโยชน์ ต้องเลือกคนที่รู้จักกีฬาจริงๆบางครั้งไปเอาพวก
อืม
เครือญาติมาเป็นคนดูแลพวกนี้แล้วมันไม่ได้มาทำเพื่อวงการกีฬาจริงๆอย่างที่เห็นล่าสุดก็คือเรื่องของสิทธิประโยชน์ทำไม
อืม ครับ
แบงก์การันตีอยู่ที่ไหน
อืม
ไม่มีแบงก์การันตีคุณให้เขามาทำสัญญากับคุณได้ยังไง
อืม
หรือมาทำแล้วทำไมดึงเอาแบงก์การันตีออกไป
อืม
กลายเป็นเช็คการันตีแทนนี่คือการส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นแล้วก็ทำให้สมาคมฟุตบอลยุคนี้มีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการเงิน
อืม ครับ อย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยของเราเคย ผ่านเข้าไปรอบสุดท้ายของรอบคัดเลือกอ่ะมันจะมีรอบสิบทีมครั้งหนึ่งแล้วก็รอบสิบสองทีมล่าสุดของโค้ชซิโก้
ครับ อืมอืม ครับครับ
ทำไมมัน เราถึงเป็นขาประจำไม่ได้อ่ะไอ้รอบสิบสองทีมรอบสิบทีมเนี่ย
ก็อย่างที่ผมบอกไป มันเป็นขาประจำไม่ได้เพราะว่า ทรัพยากรนักฟุตบอลของเรา
อืม
มันมีจำกัด
ครับ
เราทำชุด ชุดใหญ่ เราก็มีเนี่ยยี่สิบสามคน
อืม
แต่เราไม่มีชุด B ชุด C ที่จะเตรียมต่อเนื่องขึ้นไปขณะที่ชุดเล็กสิบเจ็ด
อ่าอ่า
สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามพวกเนี้ย ไม่มีทัวร์นาเมนต์ให้เด็กเล่น
ครับ
ไม่มีทัวร์นาเมนต์ทั้งในประเทศทั้งเกมระดับนานาชาติให้พวกนี้เล่น โอกาสที่เด็กมันจะต่อยอดขึ้นไปเนี่ย
อืม
มันก็ยากจะเห็นได้ว่าพอสิบหก สิบเจ็ดเตะเสร็จแพ้ ไป
อืมเริ่มใหม่
ตัวใครตัวมัน มีหนึ่งทัวร์นาเมนต์อ้าวมาเรียงตัว
อ่า
มันไม่มีการเรียกมาฝึกซ้อมกันเป็นระยะ
ครับ
โดยโค้ชกลุ่มเดิมนะต้องเอาโค้ชกลุ่มเดิมนะไม่ใช่แพ้ปุ๊บเปลี่ยนโค้ช
อืมอืมอืม ครับ
ซึ่ง ที่ผ่านมาเราเป็นอย่างนี้
อืม
ชุดเล็กสิบเจ็ดอ่าคนนี้ทำแพ้ไป
อืม
หาคนมาทำใหม่แล้วสไตล์ฟุตบอลไทยอ่ะโค้ชแต่ละคน มันก็มีรูปแบบของตัวเอง
ครับ
อย่างที่เมื่อก่อนโค้ชเฮงอยากจะเป็น Thailand Way ไปเอา
อืม
แบบของญี่ปุ่นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
เราไม่เริ่มสักที
อืม
Thailand Way เดินทางไปโอ้โหตอกซอกซอยเยอะแยะเลย เลี้ยวเข้าซอยผิดมั่งไปซอยถูกมั่งมันก็เลยไม่ได้ตรงไปเป้าหมายสักที
อืม มัน ครับ
อย่างตอนเนี้ยเรามีกาเลส
อืม
มานั่งกินเงินเดือนสบายเลย ไม่รู้ว่าเป็นกาเลสหรือกาฝาก
อืมครับ
คือไม่เห็นมี ว่า เฮ้ยกาเลสมาแล้วแผนพัฒนาฟุตบอลไทยคุณจะทำยังไง
อืม ครับ
ฟุตบอลระดับเยาวชนรูปแบบสไตล์ฟุตบอลไทยมันจะเป็นแบบไหน
อืม
ชุดใหญ่เตะเสร็จกาเลสมีการวิเคราะห์ไหม
อืม
ว่าเฮ้ย คุณยังขาดตรงนั้นตรงนี้คุณได้คุยกับสตาฟโค้ชกันบ้างหรือเปล่า
อืม
มันไม่ได้เห็นมีความชัดเจนกับสาธารณะว่ากาเลสมาแล้วมันยกระดับ
ครับ อืมแต่คราวเนี้ยความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับพี่อ๋อฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกครั้งหน้าเนี่ย
ครับ
ไอโซนเอเชียมันจะเพิ่มขึ้นจากสี่ทีมครึ่งเป็นแปดทีมครึ่งเหมือนกับเพิ่มอีก
อืม ฮะ ครับ
เท่าหนึ่งอ่ะ
เท่าตัวครับ
เออพี่อ๋อคิดว่าของไทยเรามีมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนพี่
ผมยังมองว่ายังไงบอลไทยก็ยังไม่ได้ไปบอลโลก
อืม
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ขาประจำมี
อืม ญี่ปุ่น
เกาหลีใต้ญี่ปุ่น
ซาอุ
ซาอุอิหร่าน
อิหร่านสี่ทีมละที่แน่ๆเลย
นะตอนนี้เรายังไม่
ออสเตรเลีย
อ่ามีออสเตรเลียอีกเป็นห้า
เออ
เท่านั้นเพราะฉะนั้นเหลืออีกสามทีมครึ่ง
อ่า
เรายังไม่ได้นัดตะวันออกกลางเลยนะ
ครับ ยูเอ
กาตาร์
อี
ยู เอ อี อุซเบกิสถาน
อิรักนี่ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันเออ
อิรักเกาหลีเหนือแม้แต่เกาหลีเหนือเนี่ยผมมองว่าเกาหลีเหนือถ้ามันมาเมื่อไหร่มันก็แกร่งในฟุตบอลระดับนี้ตลอด
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ทำยังไงอะในช่วงระยะเวลาพวกนี้ ดีครับโชคดีว่า ใน อีกเดือนมีนามั้งใช่ไหม
อืม ใช่จะไปเตะอ่าอ่า
ที่ตะวันออกกลางเขาเชิญเราไปแข่ง
ครับ
ผมบอกนี่แหละจะเป็นโอกาสที่ดี ว่าฟุตบอลไทยจะได้ไปเรียนรู้สไตล์การเล่นของกลุ่มพวกนี้
อืมอืม ครับ อ่า
สมัยก่อนอย่างที่ยุคของพี่หอยพี่ก้องทำ ฟุตบอลเด็กฟุตบอลเราแพ้ตะวันออกกลางหมดเลยเพราะโดนเลี้ยงกินตัวโดนความสามารถเฉพาะ
อืมอืม ครับ
ตอนนั้นน่ะจะเห็นได้ว่าฟุตบอลไทยเนี่ยไปเตะตะวันออกกลางถี่ยิบเลย
อืม
มีอะไรก็ไปมีอุ่นเครื่องมีแข่งไปหมดเลย
อืม
เตะจนชุดนั้นไม่กลัว
อืม
จะเห็นได้ว่าตอนที่ทีมชาติไทยเข้ารอบสิบทีมสุดท้ายครั้งแรก
อืม
เราเล่นกับตะวันออกกลางได้
สู้ได้
สู้ได้
ครับ
แต่หลังจากนั้น ทุกอย่างมันหายไปหมดเลยพอตกรอบเสร็จปุ๊บ
อืม
ยุบความฝัน
อืม
กลับมาเอาแชมป์ซีเกมกันใหม่
อืมคือจริงๆคำถามสุดท้ายที่ผมเตรียมไว้จะถามพี่อ๋อว่าถ้าเราจะมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่เลยว่าเอาละ
อืม
ได้แชมป์อาเซียนคัพมาสองครั้งละคราวนี้เราจะต้องไปเอเชียแล้วก็เพื่อมองไปบอลโลกในอนาคต
ครับ
อะไรคืออันดับแรกที่ต้องทำเลยสำหรับทีมชาติไทย
ก็อย่างที่ผมบอกตอนนี้เราต้อง เริ่มหว่านเมล็ด
อืม
รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอย่างจริงจัง
อืม
ยูทลีก จัดเพื่ออะไร
อืม
เตะปุ๊บเสร็จจบพัฒนาการต่อเนื่องหรือเปล่า ใน club licensing เขียนไว้ชัดเจนครับว่าสโมสรสมาชิก ที่จะได้รับ club licensing คุณจะต้องมีทีมระดับเยาวชนสามชุด
อืม ครับ
สิบห้า สิบสอง และอีกหนึ่งทีมอยากจะเป็นระดับอายุอะไรก็ได้
อืม
บริษัทไทยลีก
อืม
คุณดูจริงจังหรือเปล่า
ตอนนี้ถ้านับเอาจริงๆมัน
มีไหม
มีถึงห้าทีมไหมพี่
อ่ะ เอาง่ายๆเลยยักษ์ใหญ่
บุรีรัมย์
บี จี ไม่มี
เออนึกไม่ออกเหมือนกันนะ
ไปแฝงกับโรงเรียน
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ academy ของสโมสรครับ
อืมอืม ถ้ามีจริงๆเนี่ยผมนึกออกนะบุรีรัมย์อ่ะชลบุรี
อ่ามีบุรีรัมย์ชลบุรีที่เห็นชัดๆ
เมืองทองก็เหมือนจะมีทีมของเขาอยู่นะอ่า
เมืองทองมี มีมีเมืองทองมีเมืองทองเพราะตอนหลังก็จะเห็นได้ว่าเอาจากเด็ก academy ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ก็หลายคน
อืมอืม
นี่คือ
อืม
บริษัทไทยลีกมันไม่ได้ทำงานอย่างจริงจัง
ครับ
เอาใครมานั่งบริหารเนี่ย
อืมทุกวันนี้ก็ยังไม่มีประธานไทยลีกนะฮะใช่ไหม
ก็เนี่ยครับผมบอกว่าถ้าเรามีบุคลากรหัวที่มันมีความรู้เรื่องฟุตบอล
อืม
ฟุตบอลไทยมันไม่อยู่อย่างนี้หรอก
ครับ
มันต้องไปแล้ว
อืม
เรามีนักฟุตบอลที่ดีเยอะทรัพยากรช้างเผือกก็เยอะแต่ทำไมมันไปไม่ได้เพราะว่าการบริหาร
อืม
มันเหมือนกับตอนนี้ เจ็ดสิบสองทีม
ครับ
เลือกผู้บริหาร
อืม
คิดดูเจ็ดสิบสองทีม โยนปุ้งไปเนี่ย
อืม
เศษตังลงไปเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาถอนทุนเหมือนพวกนักการเมือง
อืม
ไม่พัฒนาครับฟุตบอลไทย
ครับ
ถ้ามันมาแล้วมาทำฟุตบอลอย่างจริงจังนะ
อืม
ไม่ใช่มาถอนทุนนะ
อืมอืม
ฟุตบอลไทยมีหวัง
ครับ
แต่ถ้าผู้บริหารยังมาแนวนี้ ลงทุนก่อนเลือกตั้งเยอะแล้วมาถอนทุนภายหลังเนี่ย
อืม
เลิกฝันไปฟุตบอลโลก
ครับผม แล้วตอนนี้มันเหมือนกับว่าทีมชาติแต่ละชุดเนี่ยมันจะมีคน ควบคุมดูแลต่างหากนะพี่
ครับ
อย่างชุดใหญ่ตอนเนี้ยเหมือนกับมาดามแป้งเนี่ย
อืม
แกสิทธิ์ขาดเลยดูแลไอ้ชุดยูยี่สิบสามนี่ก็มีคุณ
อ่า ยุทธนาหยิมการุณครับ
อายุธนาหยิมการุณใช่ไหมฮะแล้วก็เดี๋ยว ชุดเด็กตอนนี้ก็มีของบุรีรัมย์มาละ
อ่า
อ่ามันก็เลยเหมือนเฮ้ยมันแยกกันหรือเปล่ามันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันอะ
อ่า ก็ ต่างคนต่างทำอ่ะคือฉันได้รับมอบหมายแล้วฉันก็เอากลุ่มคนที่ฉันไว้วางใจรู้จักสนิทชิดเชื้อกันมาทำ
อืม ครับ อืม
มันก็เป็นต่างคนต่างทำอย่างที่ผมบอกถ้าเมื่อไหร่ฟุตบอลไทยอ่ะมันยังไม่มี รูปแบบของตัวเองที่ชัดเจนสไตล์ฟุตบอลของตัวเองที่ชัดเจนอ่ะ
อืมอืม ครับ
มันก็จะอย่างเงี้ยจึ๊บสิบเจ็ดปีขึ้นมาสิบเก้าเอ้ยเด็กต้องมาปรับ
อืม
แท็กติกปรับรูปแบบการเล่นใหม่เพราะโค้ชคนละกลุ่ม สไตล์ฟุตบอลก็คนละแบบ
ครับ
จากเกมรุกมาเล่นเกมรับเกมรับหรือจะไปไหนอีก
อืม
แต่ละคนมีรูปแบบต่างกัน
ครับ